ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต นา นาละโสวินทะเตสุขัง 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 คนเกลียดค้านย่อมไม่ประสบความสุข คนเกลียดค้านย่อมไม่ประสบความสุข คนเกียจคร้านย่อมไม่ประสบความสุข สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ คลิปนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและข้อมูลการวิเคราะห์โมเดลฝนจาก windy ดอท คอม นะครับผม สำหรับสภาพอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเรา ประจำวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านั้นประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลน้ำมันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม เรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านั้นประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก จังหวัดกำแพงเพชร และก็ทางภาคตะวันออก และก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด ส่วนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้แก่จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม เป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักนะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเราในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นหลายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร สุโขทัย จังหวัดตาก และจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวันของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคกลางใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี สระบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีนะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี ระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร แล้วเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่ง มาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันนั้น ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ช่วง อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึง ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงมา คาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น ก็คาดการณ์ว่าจะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใช้ข้อมูลจากทาง windy dot com นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่าในช่วงเวลา สิบแปด จนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ นาฬิกานั้น ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างจะเป็นฝนตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนัก อยู่ในบริเวณภาคกลางตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ภาคเหนือตอนล่าง โดยเกาะกลุ่มกันอยู่ในช่วงของจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์แถวลมสักลงมานะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จังหวัดพิจิตร จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา แล้วก็อาจจะเลยมาจนถึงจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร และก็จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างต่อเนื่องกันในช่วงเวลา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นาฬิกานะครับ ส่วนทางภาคเหนือตอนบนนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเป็นหย่อมนะครับผม โดยกลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางจังหวัดเชียงราย และก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางจังหวัด จังหวัดเชียงใหม่ และก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ตามแนวชายแดนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนจังหวัดตากนั้นก็ค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับผม แต่ทางเมาะลำเลิงหรือในเมียนมานั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม ในบริเวณชายแดนที่ติดกับจังหวัดตากนะครับผม และก็ทางภาคเหนือ ในฝั่งตรงข้ามกับประเทศตรงข้ามกับเชียงรายและเชียงใหม่ ทางภาคของพม่านั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม ในเวลา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นาฬิกา ในเวลา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นาฬิกา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม มีก็ค่อนข้างเล็กน้อย คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกในช่วงเวลาดังกล่าว รวมมาถึงทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนอยู่แถวทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถึงบางบางสะพานน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่กลุ่มเมฆฝนจะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่ง ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ถือว่ายังค่อนข้างเบาบางนะครับผม ในช่วงเวลา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นาฬิกานะครับ เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่สองกันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่ากลุ่มเมฆฝนไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงเท่าที่ควรนะครับในช่วงเวลาดังกล่าว ในช่วงดึกของวันที่สองก็พบว่าภาคใต้ส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝน ภาคตะวันออกก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม แต่จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทางจังหวัดปทุมธานี โดยกลุ่มเมฆฝน สำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา ของวันที่สองนั้นจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ต่อเนื่องมาจากในช่วงเวลา สิบเก้า ยี่สิบ นาฬิกานั่นเอง แต่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างเบาบางแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็จะมีเป็นหย่อมที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่เหมือนกัน นะครับผมในบริเวณดังกล่าว ในบริเวณตั้งแต่จังหวัดพิษณุโลกลงมาจนถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นเส้นเป็นแถบลงมานะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้องแถวจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี แล้วก็ข้ามฝั่งไปทางสปป.ลาวแถวนครหลวงเวียงจันทร์ นะครับผม โดยพบว่าประเทศไทยในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด จนถึงเที่ยงคืนของวันที่สองนั้น ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง รวมมาถึงภาคตะวันออก ภาคกลาง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝน และ ต่อเนื่องมาจนถึงภาคใต้ด้วยนะครับผม ค่อนข้างเบาบาง ส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลา ส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลาค่ำคืน ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นมาจนถึง ช่วง ประมาณเที่ยงคืนของวันที่สองก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงบริเวณนครหลวงเวียงจันทร์ ตามแนวชายแดน และก็บริเวณปากสัน อาจจะเลยมาจนถึง ท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับผม แต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ไม่ค่อย กินพื้นที่ที่มากนักนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ปกคลุมพื้นที่ค่อนข้างมาก ส่วนใหญ่ก็เกาะกลุ่มอยู่ตาม แนว แนวแม่น้ำโขงนั่นเองนะเรามาติดตามโมเดลฝนกันในเช้าวันใหม่คือวันที่สาม มิถุนายนก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ ในช่วงเช้าวันใหม่นั้นก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพมหานคร ต่อเนื่องมาจนถึงทางภาคภาคตะวันออก แต่ทางภาคตะวันออกจะมีกลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางจังหวัดนครนายกนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ค่อนข้างเบาบางอยู่แถวทางจังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามแนวชายฝั่งของทะเล ของอ่าวไทยอยู่ ส่วนภาคใต้นั้น ทางฝั่งอ่าวไทยไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม แต่จะมีกลุ่มเมฆฝนทางฝั่งอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดระนองลงมาจนถึงจังหวัดภูเก็ตครับในช่วงเช้าวันใหม่ ของวันที่สามนะครับผม ส่วนจังหวัดตรัง ลงมาจนถึงสตูลนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวก็ใกล้เคียงกันนะครับผมส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนโดยสปป.ลาวจะมีกลุ่มเมฆฝนที่เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวแม่น้ำโขงนะครับผม โดยเกาะกลุ่มต่อเนื่องเป็นเป็นเส้นเป็นแถบปกคลุมมาตั้งแต่จังหวัด บึงกาฬนครพนม สำหรับประเทศไทยอาจจะเลยมาจนถึงมุกดาหารนะครับผม แล้วก็ข้ามฝั่งไปทางสปป.ลาวก็แถวปากซันบริคำไซลงมาจนถึงแขวง แขวงคำม่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างนะ เป็นฝน เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ตั้งแต่ หนักจนถึงหนักมากนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นสีแดงนะครับพ่อแม่พี่น้องในเช้าวันใหม่ของวันที่สามนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเวลาประมาณสามนาฬิกาของวันที่สามนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วหลังจากนั้น ประเทศไทยและสปป.ลาวส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วง ตั้งแต่สี่นาฬิกาจนถึงแปดโมงเช้าของวันที่สามนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝน สำหรับประเทศไทย และสปป.ลาวส่วนใหญ่ในช่วงเวลาตั้งแต่แปดโมงเช้าของวันที่สามจนถึงเวลาประมาณสิบโมงเช้า ของวันที่สามนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผม สำหรับประเทศสำหรับสปป.ลาวก็ค่อนข้างเล็กน้อยแล้วก็ประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผมโดยประเทศไทยจะมีกลุ่มเมฆฝนที่ ค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางจังหวัดทางภาคตะวันออกจังหวัดระยองจันทบุรีและตราด แล้วก็ทางภาคใต้ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวจังหวัดระนองกับจังหวัดพังงานะครับผม ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่สามนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนในวันที่สามจะเริ่มสะสมและก็หนาแน่นพอสมควรในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางสปป.ลาวและประเทศไทยเราก็คล้ายๆกันแต่สปป.ลาวนั้นจะกระจายตัวไปทั่วทุก แขวงนะครับผมคาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากกว่า สำหรับสปป.ลาวในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นาฬิกา ส่วนประเทศไทยเรานั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่กระจายตัวนะครับผมไม่ได้ปกคลุมไปทั่วในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นาฬิกา โดยกลุ่มเมฆฝนนั้นจะอยู่ทางภาคเหนือ ภาคเหนือแถว บริเวณ บริเวณภาคเหนือ ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศสปป.ลาวนะครับผมได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาน่าน จังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มหนึ่งของทางภาคเหนือส่วนทางภาคเหนือฝั่งตะวันตก นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมรวมมาถึงทาง ภาคกลางก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนและก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นาฬิกา แต่ แต่ทางจังหวัดอุบลราชธานีจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันนะครับผมในเวลาดังกล่าว โดยกลุ่มเมฆฝนอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างหนาแน่นถึงปานกลางสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนาฬิกาคือปกคลุมไปทั่วทั้งภาคตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกจังหวัดนะครับผม ส่วนภาคใต้นั้นในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนาฬิกาจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ที่ ฝั่งอันดามันนะครับผมส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ตามแนวชายฝั่งตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดภูเก็ตครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมสำหรับทางภาคใต้ในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนาฬิกา เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงที่ เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นประจำวันกันครับพ่อแม่พี่น้องก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง สิบห้า จนถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม ทั้งสปป.ลาวและประเทศไทยเราแต่วันนี้ประเทศไทยเรา ถ้าดูจากแผนโมเดลฝนก็พบว่าตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ทางฝั่งตะวันตกนะครับผมจังหวัดตาก กาญจนบุรีราชบุรีลงมาจนถึงจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก อาจจะถึง สิบเจ็ดนาฬิกาไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนในวันนี้ในช่วงวันที่สามนี้จะเริ่มตั้งแต่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกานั้นจะปกคลุมอยู่ตามเป็นส่วนที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะครับผมตั้งแต่ ตั้งแต่หนาแน่นจนถึงจนถึงหนักส่วนหนักนั้นจะเป็นหย่อมๆสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยกลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีจังหวัดขอนแก่น แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้าง ตั้งแต่หนาแน่นจนถึงปานกลางปกคลุมอยู่จนทั่วนะครับผมแต่ที่ค่อนข้างปานกลางเป็นสีเหลืองนั้นจะอยู่แถวทางจังหวัดชนจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดตราดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงเวลา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกา เราย้อนขึ้นมาทางภาคเหนือ ในช่วงเวลา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาก็พบว่าภาคเหนือแถวจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นและ อาจจะถึงปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาติดตามกลุ่มเมฆเมฆฝนในช่วงเวลา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาทางภาคใต้ก็พบว่า ภาคใต้ส่วนใหญ่มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่จะมีหนาแน่นอยู่แถวทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช จังหวัดระนองจังหวัดพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับผม ค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวค่อนข้างหนาแน่น ปกคลุม ไปทั่วทั้งประเทศนะครับผมแต่จะมีกลุ่มที่เป็นสีเหลือง อยู่สามกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยไล่มาตั้งแต่ทาง สปสปปลาวตอนใต้ก็ตั้งแต่จำปาสักจนถึงอัตตปือนี่คือกลุ่มหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างหนาแน่นอาจจะถึงปานกลางในเวลา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ต่อเนื่องมาจากจังหวัดหนองคายคือบริเวณของนครหลวงเวียงจันทร์ แขวงชัยบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่แถวทาง พงสาลีและก็ทางตอนเหนือขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสปปลาวที่คาดกันว่าจะมีฝนตกหนัก ในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมเป็นหย่อมๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนที่กระจายตัวไปทั่วประเทศนั้นมีกลุ่มเมฆฝนตั้งแต่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสปปลาว คาดกันว่าโดยส่วนใหญ่อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสปปลาวถ้าตกก็อาจจะตกในลักษณะเล็กน้อยนะครับผมในช่วงเวลา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกา เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนาฬิกาของวันที่สามกันครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่า ในช่วงเวลา สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนาฬิกานั้น ประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับในวันที่สามโดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาค ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก ภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องภาคใต้อาจจะมีกลุ่มฝนตกหนักอยู่แถวบริเวณของเกาะสมุยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมที่เดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคอีสานนั้นภาคอีสานทางฝั่งตะวันตกจะไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกลุ่มเมฆฝนทางฝั่งตะวันออกที่ติดกับสปปลาว ในช่วงเวลา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยอยู่ทางจังหวัดหนองคายบึงกาฬ สกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์ จังหวัดนครพนมมุกดาหารจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่จังหวัดมุกดาหารลงมาจนถึง ตั้งแต่จังหวัดมุกดาหารลงมาจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีเป็นกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างปานกลางจนถึงหนักจะอยู่แถว อยู่แถวบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนครและก็จังหวัดนครพนมนะครับในเวลา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนาฬิกา แล้วข้ามฝั่งมาทางสปปลาวในช่วงนี้ก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผม คาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝน โดยอยู่ทางสปปลาวตอนเหนือจะเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปปลาวตอนใต้ก็จะมีหย่อมหนึ่งอยู่ อยู่ติดกับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพ่อแม่พี่น้องชายแดนติดกับจังหวัดอุบลราชธานีและชายแดนติดกับ ประเทศกัมพูชานะครับพ่อพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงดึกของวันที่สามกันครับผมตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่สามก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางภาคใต้ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลางภาคเหนือและก็ภาคอีสานทางฝั่งตะวันตกนะครับผมโดยภาคอีสานนั้นอีสานตอนล่างก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเหมือนกัน ในช่วงเวลาในช่วงดึกของวันที่สามนะครับพ่อแม่พี่น้องคือ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ โดยกลุ่มเมฆฝนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเกาะกลุ่มอยู่ ในบริเวณของจังหวัดบึงกาฬนครพนม จังหวัดมุกดาหารนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มเดียวนะครับผมคาดกันว่าตั้งแต่ประมาณ ฝนตกตั้งแต่ประมาณ ปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ถึงหนักนะครับในช่วง ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่สามโดยกลุ่มนี้ก็จะต่อเนื่องไปทางสปป.ลาวครับพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มตั้งแต่สปป.ลาวก็เริ่มตั้งแต่แขวงบุรีคำไซลงมาจนถึง น่าจะถึงแขวงสวรรณเขตนะครับพ่อแม่พี่น้องสวรรณเขตตอนบนนะครับผม คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนในทำนองเดียวกันกับประเทศไทยเรา ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่สามนะครับผมส่วนตอนเหนือใต้สุดก็ยังของสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอจบไว้ในช่วง ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่สามนะครับผมเที่ยงคืนของวันที่สาม เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า และการขอสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศ ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมก็พอจะสรุปได้ว่า ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนในวันที่สามนั้น ที่ค่อนข้างหนาแน่นและปกคลุมไป ในหลายพื้นที่ตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องของวันที่สาม นะครับผม ส่วนเวลาอื่นนั้น ในช่วงค่ำคืนหรือในช่วงบางตอนของวันที่สามส่วนใหญ่ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆและเป็นหย่อมที่ค่อนข้างหนาแน่นก็อยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสียเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะแถวทางจังหวัด บึงกาฬหนองคายนครพนมสกลนครมุกดาหารบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวนั้น ก็ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่ก็จะในช่วงเวลา แต่ในช่วงวันที่สิบสามในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกานั้นจะมีกลุ่มเมฆฝน ในลักษณะเกือบจะถึงปานกลางจนถึงหนัก นะครับพ่อแม่พี่น้องปกคลุมกระจายตัวไปทั่วทั้งสปป.ลาว แต่โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมฝนจะตก ที่ค่อนข้างหนักก็จะเป็นลักษณะเป็นหย่อมๆสำหรับสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอรบกวนให้พ่อแม่พี่น้องแชร์กันไป เยอะๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม